สวัสดีครับคุณครูครับผมเฉลิมชัยถึงดีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามกับช่วยครูคิดคิดช่วยครูนะครับวันนี้ นำเรื่องของการสร้างพยัญชนะ เพื่อเป็นต้นแบบให้นักเรียนนำไปคัดไทยหรือคัดลายมือง่ายๆนะครับเป็นต้นแบบ ที่เรียกว่าหัวกลมหลังคาเหลี่ยมนะครับ เช่นแบบนี้นะครับจอจานนะแบบนี้เราเรียกว่าหัวกลมหลังคาเหลี่ยม แบบนี้นะครับ เพียงคุณครูสร้างบรรทัดห้าเส้นขึ้นมาแล้วก็สร้างเส้นประ เป็นเส้นตรงบ้างเส้นเฉียงบ้างนะครับแล้วก็หัววงกลมเพื่อนำมาประกอบกันเป็นพยัญชนะต้นแบบนะครับ โดยใช้โปรแกรม PowerPoint เห็นไหมครับ ได้เป็นตัวพอพานนะครับ คุณครูสามารถดัดแปลงเป็นพยัญชนะตัวอื่นได้นะครับ เห็นไหมครับ ครับ ก็ เป็นการสร้างต้นแบบพยัญชนะง่ายๆโดยใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับจากลาไปก่อนกับช่วยครูคิดคิดช่วยครู กับผมเฉลิมชัยถึงดีนะครับ ติดตามผลงานแบบนี้ได้ใหม่นะครับ ทาง Facebook ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ครูสุรินทร์ สองห้าห้าสี่นะครับ ครูสุรินทร์ก็ เค อาร์ ยู เอส ยู อาร์ ไอ เอ็น สองห้าห้าสี่นะครับสวัสดีครับ